Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ หนหวย ชาแนล ค่ะ วันนี้นะคะก็มีสูตรยี่กีมาฝากอีกแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นสูตรปักสิบบนนะคะ โดยจะใช้ผลจากเว็บตามใจเบ็ดเว็บเดิมนะคะ เป็นห้องยี่กีหนึ่งสองสามนะคะ มาคำนวณให้ดู ใช้ผลรอบที่ แปดสิบ ถึงรอบที่ แปดสิบแปด นะคะ โดยแอดได้ทำการคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าได้เลขอะไรออกมานะคะ แต่ว่าจะมาบอกวิธีคำนวณ สำหรับวิธีการคำนวณค่ะ แอดจะใช้เลขหลักหน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างบวกกับเลขหลักหน่วยของจำนวนรอบนะคะ จำนวนรอบที่ อ่า จำนวนรอบที่เราใช้ในการคำนวณค่ะ อย่างเช่นรอบที่ แปดสิบเอ็ด อย่างเงี้ย อ่า เราก็จะมาคำนวณจำนวนรอบ จะใช้รอบของรอบที่ แปดสิบ นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาคำนวณให้ดูเลยนะคะ จะได้ไม่งง เราจะมาหาผลรอบที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ โดยคำนวณจากผลของรอบที่ แปดสิบ โดยใช้หลักหน่วยของ สิบ ล่างนะคะ หลัก เอ้ย หลักหน่วยของเลขล่างนะคะ มาบวกกับเลขหลักหน่วยของจำนวนรอบนะ ก็คือรอบ แปดสิบ นะคะ รอบที่เราคำนวณ อย่างเช่นในรอบนี้ค่ะ เก้า มาบวกกับ ศูนย์ จะได้ เก้า นะคะ รอบที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ เราก็ได้มาได้เลข เก้า มาแล้ว หนึ่ง ตัว แล้วจะให้เรานับเพิ่มขึ้นไปให้ครบ หก นะคะ ก็จะเป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สำหรับรอบที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่า สิบ ล่างของรอบที่ แปดสิบเอ็ด ออกอะไรนะคะ สิบ ล่างออก อ่า ผลล่างออก สี่ เจ็ด นะคะ สิบ ล่างก็จะเป็นเลข สี่ นะคะ ที่แอดคำนวณมา สี่ มานะคะ เดี๋ยวขอไฮไลท์ไว้นะคะ ต่อไปรอบที่ แปดสิบสอง ค่ะ รอบที่ แปดสิบสอง คำนวณจากรอบที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ หน่วยล่าง เจ็ด บวกกับหน่วยล่างจำนวนรอบนะคะ หนึ่ง เจ็ด บวก หนึ่ง เท่ากับ แปด ค่ะ ตั้ง แปด ไว้แล้วก็นับเพิ่มนะคะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ มาดูกันค่ะ สิบ ล่างของรอบที่ แปดสิบสอง ออก สาม สี่ นะคะ สาม มาค่ะ ต่อไปค่ะ รอบที่ แปดสิบสาม ค่ะ คำนวณจากรอบที่ แปดสิบสอง นะคะ หน่วยล่าง สี่ บวกกับ สอง นะคะ สี่ บวก สอง เท่ากับ หก ก็จะเป็น หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ผลรอบที่ แปดสิบสาม ล่างออก แปด ห้า นะคะ แปด มา สิบ นะคะ แปด มาหลัก สิบ รอบนี้ก็เข้าค่ะ ต่อไปค่ะ รอบที่ แปดสิบสี่ นะคะ ห้า บวกกับ สาม ห้า บวก สาม เป็น แปด รอบที่ แปดสิบสี่ ก็จะได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วมาดูผลรอบที่ แปดสิบสี่ ค่ะ ล่างออก เก้า หก สิบ ล่างจะเป็น เก้า นะคะ ที่แอดคำนวณมาก็มี เก้า ค่ะ ต่อไปรอบที่ แปดสิบห้า รอบที่ แปดสิบห้า นะคะ หกบวกสี่ หกบวกสี่ เท่ากับ สิบ กรณีที่ได้เลขสองหลักแบบนี้นะคะ แอดจะใช้เลขท้าย อย่างเช่นรอบนี้จะใช้เลขศูนย์ รอบที่ แปดสิบห้า ก็จะได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ รอบที่ แปดสิบห้า ล่างออก สี่ เจ็ด มี สี่ ค่ะ ต่อไปรอบที่ แปดสิบหก ค่ะ เจ็ด บวกกับ ห้า เท่ากับ สิบสอง เหมือนรอบเมื่อกี้เลยนะคะ ใช้ตัวท้ายก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบที่ แปดสิบหก ล่างออก สาม หนึ่ง นะคะ ล่างมี สาม นะคะ สิบ ล่าง ต่อไปรอบที่ แปดสิบเจ็ด ค่ะ รอบที่ แปดสิบเจ็ด ใช้ผลของรอบที่ แปดสิบหก นะคะ หน่วยล่างเลขหนึ่ง มาบวกกับหน่วยล่างจำนวนรอบนั่นก็คือเลขหก หนึ่งบวกหกเท่ากับ เจ็ด จะเป็น เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ รอบที่ แปดสิบเจ็ด ล่างออก แปด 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 มาค่ะ รอบนี้ ต่อไปรอบที่ แปดสิบแปด ค่ะ รอบที่ แปดสิบแปด นะคะ แปด บวก เจ็ด ได้ สิบห้า ใช้ตัวท้ายนะคะ จะเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ผลรอบที่ แปดสิบแปด ออก เจ็ด ห้า นะคะ มี เจ็ด นะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่เข้าใจสูตรที่แอดอธิบายนะคะ แอดอาจจะพูดงงๆนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติม อยากเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ อยากสมัครเว็บเดียวกันกับแอดนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ฟรีๆนะคะ แอดไลน์มาที่ แอท เอส เอ็ม สองสี่ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ลิงก์ ไลน์ แอด สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.